น้ำเปล่าไม่มีงั้นเอาน้ำหมาดีกว่า
คนละครึ่ง
ตองติงโชว์
เอ้า
พี่เสน้ำมันหมดพอดีเลย
น้ำมันหมดแล้วเหรอโอ้ยช่างมันเถอะพอดีเราถึงบ้านละ โอ้ย อองตอง อองตองอยู่ไหนเนี่ย
ใครอ่ะ
อองตองอยู่ไหนอะ
พี่เส
ไหนอะอองตองอยู่ไหนอะ อองตองอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
อยู่ไหนอะจ๋าอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
ไหน
โอ๊ย
หนูอยู่ตรงนี้
อองตอง is angry
อองตองพี่เหนียวตัวมากเลยอ่ะอยากล้างหน้าล้างตาล้างมือ
ใช่พี่เสยอยากอาบน้ำแล้วก็ปวดอึด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ้านน้ำไม่ไหลท่อประปาแตก
อะไรนะ
ท่อประปาแตกน้ำไม่ไหล
น้ำไม่ น้ำไม่ไหลเหรอ เราจะอาบน้ำยังไง เราจะล้างตัวยังไงเราขับรถมาเหนียวตัวมากเลยเหนียวมากเลยทำไงดีอ่ะ
คอเคล็ด ก็ไม่รู้อ่ะ
เอา
แต่น้ำที่บ้านมีอยู่สามขวด
จริงเหรอ
บ๊ายบายเดี๋ยวไปเอาน้ำขวดเอามา พี่สาว พี่เต๋รอด้วยนี้
เฮ้ยทำไมตู้เย็นน้ำมันเหลือแค่เนี้ย
แค่นี้เองเหรอ
โอ๊ย ไม่ไม่ไม่ของหนู
เฮ้ย
ไม่มามา
แล้วมันมีแค่เนี้ย
โอ้ไม่มีอะไรไปลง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 ไปกินข้าว
อืม ทำไมชีวิตกูต้องลำบากแบบนี้เนี่ย
โอ้ยร้อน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  เอ้าน้ำไม่ไหลจริงเหรอเนี่ยโอ้ยทำไมเนี่ย น้ำนี่ละกัน เฮ้ยแบบนี้ละกัน หายร้อนแล้ว สดชื่นไปดีกว่า
อืม
เผ็ดมาก
อืมอืม
อร่อยมาก อร่อยมาก เผ็ดเหรอ
อืม ไม่หรอลอง
งั้นให้หนูไปหาน้ำให้ไหม
อืมอืมไม่หรอ
โอเค โอเค
ลองตองเร็วๆนะ
โอเค โอเค โอเค
ไม่ไหวแล้วอ่ะ อ๋อ ลองตองเร็ว
น้ำเปล่าไม่มีงั้นเอาน้ำหมาดีกว่า พี่เสกกับพี่จ๋าไม่รู้หรอก คนละครึ่ง โอ๊ยอันนี้พี่จ๋าได้น้อยกว่า พี่เสกพี่จ๋า
ขอบคุณมากตอง
พี่เส แต่ทำไม น้ำมันกลิ่นแปลกๆ
นั่นน่ะดิ
แต่ช่างมันเถอะ
อองตอง ทำไมมันมีขนหมาด้วยอ่ะ
จริงด้วย
น้ำใต้กับบุ้ง
อองตองน้ำหมา
พี่เสภาไม่มีน้ำใช้แล้ว
เอาทำไมน้ำ
เออโอเคอองตองเดี๋ยวไปหาน้ำมาให้นะใส่ยากนี่แหละจ๋า
โอเคพี่เส
มันน่าจะมีน้ำหลงเหลืออยู่บ้างอะ เออนั่นแหละ จ่ายยกอีกยกตูดตรงนั้นอีกเออนั่นน่ะ ยกอีก แป๊บนึงนะอองตอง ลำบากอีกวะโอ้ยไม่ได้แล้วพอแค่นี้พอ
แค่นี้ก็พอแล้ว
เอาตองน้ำ
โหน้อยจังอ่ะ
เออได้แค่นี้แหละ หมดแล้วอ่ะ
พี่เจน้ำไม่พอ
ไม่พออีกเหรอ
อาฮะ
เราจะไปหาน้ำจากที่ไหนอีก
โอ้ยเนี่ยมันเหลือแค่ในนี้แหละ อาจารย์ถือ ช่วยอยู่กับน้องนี่มันต้องลำบากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
โอ้ยระวังระวัง
เฮ้ย รอดแล้วเรา โอ้ย โอ้ย
อืม
เป็นไรอ่ะ
เหม็นเวลา ป้าเราเก็บไปล้างเถอะ
เออเห็นไหมหนูบอกแล้วว่าน้ำมันไม่ไหลอ่ะ
เราจะทำยังไงล้างอ่ะ
อ๋อหนูนึกออกแล้ววันนั้นนะแม่ซื้อเป๊ปซี่อยู่อยู่ในช่องฟรีแหละเดี๋ยวหนูไปเอาให้
จริงเหรอ
นี่ไงพี่เส
จริงเหรอ
นี่ไง
แล้วทำไมเมื่อกี้ตอนเห็นเอาน้ำหมามาให้พี่กิน
ก็หนูเพิ่งนึกออกอ่ะก็ไม่เป็นไรหรอกน้ำหมาเอง ไม่ได้อะไรมากหรอกแล้วก็อันนี้เอาไปล้างจานไป
เอาน้ำหมาให้เรากินแต่เอาเป๊ปซี่ไปล้าง
พี่ว่ามันไม่ work อ่ะมันไม่ใช่การล้าง
ดูสิมันก็เหมือนเดิมเลย
เหมือนไม่เหมือน
มันต้องใช้น้ำเปล่าสินี่มันเป็นเป๊ปซี่
ก็ว่ามันไม่มีน้ำเปล่าแล้วอ่ะ น้ำหมา
เมื่อกี้เห็นมีน้ำแข็งในช่องฟรีซเราเอาไปละลายไหม
โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ละลายสักที
เราไปต้มแก๊สเลยไหม
เอาต้มแก๊สเลยเหรอ
เออเริ่มมีความหวัง
เอาเลยพี่เส
เอาไว้ตรงนี้ก่อนไหม เราก็ล้าง
เป็นไรเหรอพี่เส
ปวดท้อง ปวดท้อง
ปวดท้อง
เอายาไหม
ปวดท้อง
ไม่ใช่
ปวดท้องอื้อใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ก็เหมือนกัน
จริงว่า
แต่เงียบไป
ไปเข้าห้องน้ำ
ก็น้ำมันไม่มีแล้วจะทำยังไง จะเอาอะไรเช็ด
ไปเข้าห้องน้ำ
เข้าไหนอ่ะ
ไปเข้าห้อง
ช่วยด้วย
เข้าไหน
นึกออกแล้ว ปั๊มน้ำมันไง แต่เข้าฟรีด้วย
แต่น้ำมันหมดจะทำยังไงไป
เออ
เอา เดินไปไง เดินไป
ไม่ไหวแล้วพี่เสไปก่อนนะ
รอด้วย
ไม่ไหวแล้ว
โอ๊ยพี่มาพี่เต้พี่เต้
เราหาแบบ ถังขยะแถวนี้ได้ไหมไม่ไหวแล้ว
ไม่อยากอาบน้ำ
อยากอาบน้ำหรอ
อืม
หนูไม่รู้แล้วนะว่าจะไปที่ไหนอ่ะ
คลับเฮาส์ไง
ฮะ
เราจะใช้วิชามาร แฝงตัวไปอาบน้ำที่คลับเฮาส์
สดชื่น อ่าสดชื่น เย้ สดชื่นกันไหม
ชื่นมาก
เพื่อนว่าคะก็เอาจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีน้ำนะคะมันก็จะลำบากมากๆลำบากมากๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย